ท่านผู้ชมครับ มีใครเคยโดนผีอำบ้างหรือไม่ ปรากฏการณ์ผีอำมันคือ ผีมานั่งทับตัวเราตอนนอน จนเราขยับตัวไม่ได้ พูดก็พูดไม่ได้ เรียกใครช่วยก็ไม่ได้ น่ากลัว น่ากลัว ปรากฏการณ์นี้ รู้ไหมครับ ว่ามันอาจไม่ใช่ผี หรือวิญญาณ หรือพลังงานอะไรเลย ก็เป็นได้
เวลาช่วงที่เรานอนเนี่ยสมองมันก็ยังทำงานอยู่ อย่างเช่นในช่วงที่เราฝัน สมองมันก็คิดค่ะ มีความฝันเกิดขึ้นมา แต่จริงๆช่วงนั้นเนี่ยร่างกายของเราจะต้องกล้ามเนื้อจะต้องไม่ทำงาน ถามว่าทำไมร่างกายกล้ามเนื้อจะต้องกะ paralyze หรือไม่ทำงาน เพราะว่าถ้าหากว่าช่วงที่เราฝันชัดๆ ฝันแล้วว่าไปวิ่งไล่จับโจร ฝันว่าไดโนเสาร์ไล่จับเรา ถ้ากล้ามเนื้อมันยังทำงานอยู่ เราก็จะวิ่งไปตามนั้นนะคะงั้นร่างกายก็จัดการด้วยการว่าถ้างั้นกล้ามเนื้อก็ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราเรียกว่าเป็น REM sleep นะ REM sleep จริงย่อมาจาก rapid eye movement ช่วงนั้นเราจะเป็นช่วงที่เราฝันแบบชัดๆ ฝันแบบเป็นเรื่องเป็นราวไปวิ่งไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ดีๆ เราไปตื่นในช่วงเวลาที่มันเป็น REM sleep ขึ้นมา มันจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าผีอำเพราะว่าเราตื่นในช่วงที่ร่างกายมัน paralyze มันไม่ขยับจากการที่อยู่ใน REM sleep state เราตื่นเรารู้ตัว แต่ร่างกายก็ยังคงขยับไม่ได้ เราก็รู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างทำให้เราขยับไม่ได้ ก็เกิดเป็นอาการที่เรียกว่าผีอำขึ้นมา ทางการแพทย์เราไม่คิดว่ามีผีมาทับเรานะคะ เป็นจากว่าเราตื่นในผิดช่วงเท่านั้นเอง
สรุปแล้ว ผีอำเพราะเราตื่นในขณะที่กล้ามเนื้อเรายังหลับอยู่นี่เอง ไม่ใช่ผีมานั่งทับตัวเรานะ ต่อไปนี้ถ้าโดนผีอำก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ หลับต่อสักพักค่อยตื่น เดี๋ยวก็หาย